สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 ธันวาคมถึง 15 ธันวาคม 2565 นะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดพลังงานไพ่ความรัก ในไพ่ Romance Angel นะคะไพ่จะบอก เรื่องราวความรักที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ว่ายังไงนะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่3ใบนะคะ Playfulness นะคะ Attraction Gives your relationship a chance จากพลังงานไพ่ บ่งบอกถึง เรื่องของความมีเสน่ห์นะอาจารย์มองการดึงดูดความรักเข้าหา ตัวชาวราศีสิงห์ได้โดยเสน่ห์ที่อยู่ในตัวท่านนะ inner ที่อยู่ข้างในนะคะ to recapture romance allows your inner youthful spirit of fun to shine ก็เหมือนกับท่านก็ต้องแสดงความเป็นธรรมชาติของท่านนะคะ ความเป็นธรรมชาติก็คือการที่มันเป็นตัวตนของเราอยู่แล้วนั่นแหละนะคะก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของชาวราศีสิงห์ที่จะดึงดูดความรักในความสัมพันธ์ที่เขาอยากเข้าหาท่านนะคะเป็นความรักที่จะดูดดื่มได้จากพลังงานความมีเสน่ห์ของท่านนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะมีคนเข้าหาท่านแล้วค่ะแบบนี้นะคะโอเคเรามาดู คน มีคู่ชาวสิงห์นะคะ พลังงานไพ่คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ในปักนี้นะคะ ท่านได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ได้ไพ่สามไม้ ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะน่าจะเป็นการรอคอยใครสักคน รอคอยข่าวสารข้อมูลของใครบางคนที่อยู่ทางไกลบ้างนะคะ ท่านอาจจะดีลกับใครอยู่ต่างประเทศอยู่หรือเปล่าก็ได้นะหรืออยู่คนละจังหวัดก็ได้นะคะ การรอคอยนะคะ ภาพคนยืนเหม่ออยู่ที่ ริมชายทะเลนะคะริมฝั่งนะคะใครบางคนน่ะถึงการสื่อสารกันที่จะเขา ส่งข้อความอะไรมาก็ได้หมายเลข3นะ3ไม้อะนะคะไพ่ The Fool มันแปลคนทางไกลแต่อัศวินดาบเนี่ยมันแปลว่าคนขี่ม้ากำลังหันหน้าเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นไพ่7เหรียญการรอความหวังของชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ หรือใครก็ตามที่ ทะเลาะเบาะแว้ง นะคะเรื่องของความสัมพันธ์ที่ อาจจะเหมือนเป็นประเด็นปัญหาที่เราอยาก พัฒนามากกว่านี้เราต้องการ การไปถึงจุดเป้าหมายที่ต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่านี้ ท่านก็ยังมีโอกาสที่จะได้พูดคุย กับเขานะคะในเรื่องความสัมพันธ์ในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจารย์ขอขยายความเพิ่ม นะคะว่าจะยังไงต่อไปท่านควรจะทำอย่างไรนะคะ ไพ่ขึ้น9ไม้เท้า6ไม้ อัศวินโทษทีค่ะเพจอวาน2ถ้วยแล้วก็9ดาบนะคะไพ่ก็ยังบอกว่าให้ท่านต้องอยู่ใน พื้นที่ของตัวเองก่อนคือนิ่งๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเองนะคะ การรอคอยแสดงว่ามันก็ต้องเป็นไปได้ใช่ไหมคะเพราะมันมีไพ่6ไม้มันคือความสำเร็จ ถึงแม้มันจะใช้เวลานะคะ เด็กถือไม้ข่าวสารข้อมูล2ถ้วยได้เจอกันเพราะฉะนั้น9ดาบจึงบอกให้เราอยู่ในพื้นที่ของเรานิ่งๆไปก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้เรามาดูตัวเขาบ้าง คนรักของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ไพ่อาราชาไม้เท้า9ถ้วย The Tower 1ดาบ4เหรียญโอเคค่ะไพ่ Tower เนี่ยท่านกับเขาอาจจะมีวาทะที่ แรงๆต่อกันมาแล้วล่ะ ความบาดหมางความใส่อารมณ์เข้าหากันนะคะแต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าคนนี้เขาได้นิ่งแล้วนะ เขา เข้าใจอ่ะ คนเราเมื่ออารมณ์เย็นลงนะคะไพ่เก้าถ้วยมันคือพลังธาตุน้ำนะมันก็จะมาดับพลังงานธาตุไฟราชาไม้ให้สุขุมเยือกเย็นมากขึ้นไม่ใช้อารมณ์แบบไพ่ Tower นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คนของท่านเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นไม่ว่าจะอารมณ์ดีทั้งปัญหาที่อาจจะขัดแย้งกับท่านมาก่อนหน้านั้นหรือแม้กระทั่งปัญหาในเรื่องของงานของเขาก็ได้ที่มันมามีผลต่อจิตใจเขาในเวลาที่เขาพูดคุยกับท่าน อาจจะใช้อารมณ์อาจจะไม่รักษามารยาทในการโต้ตอบอะไรประมาณนี้คนเรามันหลุดได้ไงอาการน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเกิดความ สำนึกผิดก็ได้นะคะเกิดความครุ่นคิดใคร่ครวญมากขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบกับสี่เหรียญเนี่ยสี่เหรียญจะไม่เหมือนไรเดอร์เวทนะคะเพราะเป็นภาพคน ถือหีบเงินแล้วก็เปิดหีบเงินแล้วก็ถือเหรียญไว้นะคะแปลว่าเขาเปิดใจที่จะ โชว์ความรู้สึกของเขาบอกความรู้สึกของเขากับท่านนั่นเองหนึ่งดาบก็คือการมาเริ่มต้นใหม่นะคะเขาก็น่าจะบอกท่านประมาณนั้นเกิดขึ้นนะคะ โอเคแล้วความสัมพันธ์ของท่านจะไปยังไงต่อนะคะ อาจารย์ขอไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ในที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเลยนะคะก็ขึ้นไพ่6ไม้นะคะ7ดาบ7เหรียญ ไพ่พลังงานนะคะ7เหรียญ6ไม้เหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างมีพลังงานที่ เขาเรียกว่ามันตรงกันนะคะความคิดความรู้สึกนะคะมันตรงกันมันก็ต้องเหมือนกับดึงดูด ในความรู้สึก คนเราจะรู้แหละว่าตัวเราเนี่ยยังต้องการเขาอยู่ไหมนะคะอาจารย์คิดว่าชาวสิงห์ก็น่าจะรู้แหละว่าคนนี้ ของท่านที่คุยกันอยู่เนี่ยเขายังรักท่านและท่านยังต้องการเขาเขายังต้องการท่าน มันจะสัมผัสได้ถึงแม้จะมีปัญหาแรงๆต่อกันที่ผ่านมาก็ตามนะเพราะฉะนั้น6ไม้เนี่ยมันก็คือไพ่แห่งความสำเร็จแบบ รอเวลานะไพ่7ดาบ7ดาบมันก็อาจจะแปลว่าความในใจความปิดบังข้อมูลอะไรบางอย่างในเรื่องส่วนตัวในเรื่องที่เขาไม่ได้เปิดกับท่านเขาก็ต้องมาเปิดเพื่อที่ปรับความเข้าใจไม่ให้ท่านต้องน้อยอกน้อยใจแล้วก็จะเป็นพลังงานที่ เกิดความสุขมากก็คือ10ถ้วยนะคะการเปิดใจการเคลียร์พลังงานลบทั้งหลายเนี่ยออกไป แล้วก็กลับมารักกันมากยิ่งขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์คนมีคู่ค่ะโอเคเราจะมาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีสิงห์ในปักนี้นะคะมีอะไรจะเกิดขึ้นอาจารย์ขอเปิดไพ่10ใบนะคะ10ใบเลยนะคะ พลังงานขึ้นบอกว่า4เหรียญ แล้วก็7เหรียญค่ะ3ดาบ ราชาไม้ขออีกใบนะคะราชินีดาบค่ะพลังงานคนโสดนะคะไพ่3ดาบแน่นอนละค่ะความผิดหวังความเจ็บปวดในช่วงที่ผ่านมาที่คุณเจอมานะคะแต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณเข้มแข็งนะ มีราชาไม้แล้วก็ราชินีดาบเนี่ย2ใบเนี่ยมันบ่งบอกถึงความมั่นอกมั่นใจความที่ท่านกลับมาแบบอยู่กับตัวเองมากขึ้นละ นะคะแล้วก็ไพ่4เหรียญรักตัวเองรักตัวเองนะคะแล้วก็7เหรียญด้วย ยิ้มมีความสุขอะค่ะมันแปลว่าท่านพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครก็ตามที่เข้ามาแล้ว ให้ใจท่านจริงอะไรประมาณนี้นะเหมือนท่านก็ไม่เศร้าละ มันอดีตมันจบไปแล้วอะไรประมาณนี้โอเคมาดูนะคะว่า ปักนี้ คนโสดชาวสิงห์จะมีใครเข้ามา ขายขนมจีบกับคุณไหม ดูนะคะ มีคนเข้ามาแล้วนะคะไพ่ The Chariot เป็นชาวกรกฎไหมเป็นต่างชาติไหมเป็นวิศวกร เป็นทหารตำรวจก็ได้นะคะเป็นพวกช่างพวก ไอทีพวกโปรแกรมเมอร์ก็ได้นะคะที่จะเข้ามาเนาะราชินีเหรียญ อัศวินถ้วยโทษทีค่ะแล้วก็2เหรียญใบอีกใบหนึ่งนะคะเป็นไพ่คุณก็ไม่ได้ว่าจะเปิดใจง่ายนะเนี่ย มีคนเข้ามาแน่นอนแหละนะคะมีคนเข้ามา แล้วก็ ไพ่ราชินีเหรียญกับอัศวินถ้วยเป็นพลังงานของไพ่บุคคลที่ค่อนข้างแบบ ก็มีความรู้สึกอยากมีใครสักคนเหมือนกันแต่พอเป็นราชินีเหรียญอยู่ก็มีความรู้สึกแบบคิดเยอะเข้ามาดีจริงไหมเข้ามากอบโกยผลประโยชน์หรือเปล่า2เหรียญเกิดความไม่แน่ใจ4ดาบ เกิดการบล็อกตัวเองเกิดขึ้นอ่ะเหมือนไม่เปิดใจเต็มที่นะแล้วจะยังไงต่อตกลงเนี่ย อาจารย์ขออีกเลยค่ะเพราะไพ่ยังไม่เคลียร์เหมือนคุณกักกัก กักกักความคิดความรู้สึกกักตัวเองอยู่อ่ะนะ มีคนเข้ามาแต่ก็ไม่ได้อยากจะเปิดเต็มที่ อัศวินไม้10เหรียญ5ถ้วย The World 10ไม้ก็ต้องแปลตามหน้าไพ่นะสำหรับปักนี้ มีคนเข้ามานะอัศวินไม้อย่างเงี้ย10เหรียญอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาแล้วก็ขอโอกาสกับคุณ ขอที่จะ ศึกษาน่ะดูใจกันอะไรประมาณนี้ขอเป็นเพื่อนขอเป็นมิตรภาพ แต่ฝ่ายชาวราศีสิงห์เองนั่นแหละที่ยังกังวลนะคะยังรู้สึกไม่สบายใจกับการที่จะ ศึกษากับใครแบบจริงจังเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นตัวของตัวเองมากไพ่ The World คุณอาจจะไปเน้นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเน้นความเติบโตของ ชีวิตตัวเองมากกว่านี้อยู่นะคะก็ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่คือคุยนะไม่ใช่ว่าไม่คุย2เหรียญก็คุยทั่วๆไป แต่แค่จะ ระมัดระวังตัวอย่างมาก4ดาบกับ10ไม้กลัวที่จะผิดหวังนะถ้าไม่แน่ใจจริงๆจะไม่ให้ใจใครง่ายๆไพ่จะออกอาการประมาณนี้ค่ะสำหรับชาว ราศีสิงห์คนโสดนะคะก็ดูไปนะคะเพราะไพ่ออกแบบนี้อาจารย์อ่านตามหน้าไพ่นะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามช่องนะคะสวัสดีค่ะ